แน่นอน แน่นอนเลยนะครับ มาอีกแล้วครับท่านโอ้โหวันนี้แดดจ้าแต่อากาศหนาว เครื่องเจาะบาดาลของเรามาอีกแล้ว แล้วกระแทกยังหน่อยนึงนะ อ่าเข้าเกียร์ กระแทกยังหน่อยนึงนะป้า หัว หูไปแล้วนี่ ไม่ได้เราไปเห็นโล่งสีอะไรหูไปหมดละ หูเราไปหมดละเอิญไม่ได้ยินละ ครับกำลังอ่าเทสระบบ อ่าคือเบรก อ่ากระแทกหน่อยนึงเจอหิน เจอหินจะกดบ่ลงกดอ่า มันตึงรอบเครื่องนะครับเดี๋ยวเกี่ยวก้านจะมีปัญหากับใส่การกระแทกแบบโบราณเนาะเครื่อง อาจจะมีปั๊มน้ำวนมีอันนี้ให้ อ่ะ control เกียร์กับยูหันนะครับมีครบทั้งห้าเกียร์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเกียร์สอง เกียร์สาม เอาพีทนะครับ วางได้หมด นี่นะครับใส่รถคันเขียวนะใส่รถแคบนี่ได้นะใส่รถแคบได้เลย มีกิจการอยู่หลักๆอยู่สองอย่างนะครับก็มีเครื่องเจาะกับโรงสีครับมีสองอย่าง นะ เครื่องเจาะนี้ยกวางรถกระบะได้ พอดีก็ นี่แหละ ทำลอกไว้แบบนี้ขาลอกไม่มีก็เอาไว้ต้นไม้ก็ได้ ทำขาลอกไว้แบบนี้ก็ เวลาเราจะเอารถไปรถยนต์เราไปต่อภาษีเราก็ยกลงหรือว่าหน้าฝนไม่มีงานเจาะแล้ว เราก็ยกลง นะครับเอาขึ้นเอาลงได้ ระบบง่ายๆ service ง่ายซ่อมง่ายเปลี่ยน อะไรง่ายทั่วไป ตุ๊กตาหนึ่งนิ้วคือหนึ่งนิ้วง่ายๆ แกนหัวท็อปจะเป็นสองนิ้ว เออพอแล้วครับซีลไอ้นี่จะ มันจะร้อนนะครับ ซีลได ปั่นน้ำจะร้อนนะเพราะว่าอ๋อถอดออกแล้ว
มันกดทอได้ครับมันทอ
เออถอดออกแล้ว
เวลาเป็น
ใช้ก็ใช้ก็ระบบล็อกออโต้เป็นยังไงก็
กดนี่ล่ะ
ระบบล็อกออโต้ไหม
นี่นี่นี่
เนี่ยแตกแตกแตก
นั่น
มันจะบอแลนลงหนีบนิ้วมือกันแม่นบ่ แต่ย่ากำลังเปลี่ยนการอยู่เดี๋ยวจะมาหนีบเล็บคบกัน
นี่มันก็ขึ้นไปพุทธ
อ่า เฮ้ยได้ละ อ่า ล็อกปั๊บ
จำเลยมันจำเลยล็อกเลย
อ่า เออเออลงมา
คัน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 ลงมาบ่
ลงมาปลดล็อกบ่
คันลงมาก็เปิดนี่
อ่าเบรกอ่าโอเค
เบรกเลย เอาลงไปก็ได้ใต้นี่เลย
อ่า
แบกบ่เป็นหยังครับเออ
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้มันล็อกเออโซ่โซ่ระบบล็อก
เวลาเวลาถึงหินถึงหยังเขาก็เขาก็เขากระแทกมัน กระแทก กระแทกขึ้นลงขึ้นลง ล็อกให้มัน กระแทกหินนะว่าง่ายซะ กระแทกหิน
เอาไหมบ้าง
เอาหลัง
เอาไหมบ้าง กระแทกหีไหมบ้างป๋า
กระแทกหินบ่
เออกระแทกหี อ่าอีกจะดอกหนึ่งบ่ให้แตก
เอาเองบ่
อ่า แบบนิ่มนวลนิ่มนวลเนี่ยหินเบิดแล้ว
เออนี่นวดบ่
เออ เออ เออโอเคนะครับโอเคนะครับ จุ๊บ ติดต่อเข้ามานะครับเครื่องใหม่เครื่องใหม่ๆเลยมือสองก็มีอยู่บ้างๆในทีมงานก็พอมีมาฝากขายฝากแนะนำกันอยู่นะครับมือสองราคา อันนี้อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่ง จัดแล้วสองบ่อ ก่อนขาย ไปเทส หมู่บ้านประปาหมู่บ้านมาสองบ่อเอาโอเคครับ อันนี้แหละ อย่าติดต่อมานะปรึกษาได้ทุกอย่างเลย ปรึกษาได้ไม่ซื้อก็ปรึกษาได้ ครับครับครับสวัสดีครับ